เอ่อเรื่องวันนี้ที่เขาประกาศออกมาแล้วอย่างคุณช่อเองเนี่ยนะครับ <coughs> ของ ของคณะก้าวหน้าเนี่ยก็คือประกาศว่าอยู่เบื้องหลังกิจกรรมตามหาความจริงที่ที่เป็นเลเซอร์ ซึ่งไปฉายตามจุดสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่น กระทรวงกลาโหม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย กำแพงวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กำแพงอาคารบริเวณซอยรางน้ำฝั่งถนนราชปรารภ รางรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงใกล้แยกราชประสงค์ นี่คือสถานที่ที่เขา เขาเอ่อเห็นกันนะฮะประมาณอย่างน้อยนะฮะหกที่นะครับที่มีการเห็นตัวเลเซอร์ฉายขึ้นไป โดยโดยมีข้อความสำคัญสำคัญก็คือคำว่าตามหาความจริงนะครับ แล้วก็เหมือนกับเรียกร้องถึงความจริงที่เกิดขึ้นในการสลายการชุมนุมเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดือนพฤษภานะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ก็จะครบ สิบ ปีพอดี นะครับ ตรงนี้อาจารย์คิดยังไงกับข้อข้อความการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ แล้วก็เป็นการแสดงอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีผลทางการเมืองหรือ รวมถึงการที่จะชุมนุมในอนาคต ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเราไม่ทราบได้ อาจารย์คิดยังไงครับ
หนึ่ง เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองแน่นอน สอง การใช้ดิจิทัล ในการฉายเลเซอร์ขึ้นไปที่ตึก เป็นนวัตกรรม ที่ฉลาด โดยที่จะเอาผิด ยาก ถ้าจะมีความผิด ก็น้อยนิด ว่ากล่าวตักเตือน ในฐานที่ทำให้เกิดความ รำคาญ
อืมครับ
แต่ว่าคุณจะไปเอาความผิดอย่างอื่นมันไม่ได้เป็นขยะไม่ได้รกรุงรังไม่ได้อะไรต่อมีอะไร
มันไม่ได้ไปไปพ่นสีที่กำแพงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะถ้าถ้าเทียบกัน
เออ
อืม
ก็นับว่าฉลาด
ครับ
แต่ว่าคุณก็จะต้องมีคนที่บอกว่าตัวเองเกิดความรำคาญ เกิดความอะไรเขาเรียกภาษากฎหมายเขาเรียกอะไรเกิดความ อะไรรำคาญแล้วก็มีกระทบกระเทือนรำคาญอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะต้องไปพิสูจน์ว่าคุณรำคาญจริงป่ะ เช่น เลเซอร์มันผ่าน หน้าต่าง
อืมแยงตาอย่างเงี้ยฮะคล้ายๆอย่างนั้นอืม
แยงตาเหมือนกับคุณเด็กๆเนี่ยแค่เล่นกระจกเงา
ครับ
สะท้อนไปที่บ้านคนอื่นแล้วมันก็แวบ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 คุณก็บอกเฮ้ย มันเกิดความเดือดร้อนรำคาญเออเขาใช้คำว่าเดือดร้อนรำคาญ
อืมอืม ครับ
คุณก็ไปพิสูจน์ แล้วโทษก็คือว่ากล่าวตักเตือน มึงอย่าทำอีกนะไอ้ห่ามึงไปทำใส่ตาคนเขา
อืมอืม
มันไม่ใช่โทษใหญ่อะไรเลย
ครับ
คราวนี้ ถ้าจะบอกว่าเนื้อหาที่คุณเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ จะไปเอาความผิดว่าปลุกระดม ปั่นปั่นป่วนให้เกิดความปั่นป่วนให้ประชาชนเกิดความ ปั่นป่วนเกิดความวุ่นวายไม่ มันก็ไปไม่ได้ ผมก็นึกไม่ออกว่าจะไปเอาความผิดเขาอย่างไร และคนถ้าหากว่าหน่วยราชการที่อยู่ดีๆอย่างนี้จะไปเอาความผิดในเรื่องนี้ เผลอๆเลยเข้าทาง ทำให้คนที่ทำเนี่ย
อืม
ได้เป็นที่รู้จักว่ามันคืออะไรเขาทำอะไรเขาทำเนี่ยมีคนเห็นไม่ไม่ไม่เยอะทั่วประเทศนะ
อืม การโต้ตอบนี่คือการปลุกระดมอย่างหนึ่งถ้าถ้าพูดในอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แต่ โอ้ ชัดเลยถ้าคุณโต้ตอบเมื่อไหร่นะครับ
อืม
คนจะต้องหาหาคลิปมาดู
อืม
แล้วมันคืออะไร
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไงและไอ้อย่างนี้เนี่ยมันทำไมถึงผิดคำพูดอย่างนี้ทำไมถึงผิดการตามหาความจริงเนี่ยมันผิดได้ไง เขาก็เป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตคุณขึ้นศาลศาลก็ต้องเห็นเลยว่าเขาต้องการหาความจริง
อืม
คำพูดทั้งหลายผมผมบังเอิญผมได้เห็น จากสื่อที่เอามาเสนอ
ครับ
ผมก็มีความรู้สึกว่า คุณจะเอาหมิ่นประมาทก็ไม่ได้เพราะเขาก็คำพูดธรรมดาธรรมดาเรียบร้อย ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ เขาก็ตามหาความจริง มันจะไปบอกว่าเขาหมิ่นประมาทมันก็พูดมันมันไม่ใช่อ่ะผมดูแล้วมันก็ เพราะฉะนั้นเรื่องความผิดทางกฎหมายหน่วยงานที่ทำทางกฎหมายผมว่า อย่าไปคิดเลยคิดแล้ว พยายามหาเรื่องกลายเป็นหาเรื่องไปเรียบร้อย
อืมอืม ครับ
คราวนี้ ประเด็นที่สาม เขาทำไปทำไม อันนั้นน่าสนใจ ผมคิดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร และเหตุการณ์ปีห้าสาม มันเกิดในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้สิบสามอาจารย์
อีกกี่วันถึงวันที่สิบเก้าครับ หกวัน
หกวันครับ
เขาเริ่มเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะตกวันที่สิบเก้าใช่ไหมครับ
อืมเจ็ดวันพอดีใช่ฮะ
มันแล้วมันครบกี่ปีครับ
สิบปีครับ
อ่า คุณเริ่มมองเห็นแล้ว และเมื่อสิบปีที่แล้ววันที่สิบเก้าพฤษภา ปฏิบัติการของรัฐบาลก็โดยทหาร และขณะนี้ทหาร ทำรัฐประหารและ สืบทอดอำนาจ ในสมัยในรัฐบาลประยุทธ์ เขียนรัฐธรรมนูญให้มีสวให้มีอะไรต่ออะไร ก็มองเห็นชัดว่าคุณประยุทธ์ กับทหารก็จะมาเป็นรัฐบาลต่อ คุณเชื่อมโยงตรงนี้ได้ไหมครับสิบปีที่แล้ว แล้วแล้วมันเป็นมันเป็นจุดที่ทำให้คนเห็นเป็นรูปธรรม
ครับ
แล้วก็บอกตามหาความจริงที่มีคนตาย ใช่ไหมครับตามหาความจริงว่าใครเป็นคนเผา ราชประสงค์ เซ็นทรัลเวิลด์ สยามสแควร์ มีการมีคนเสียชีวิต ที่วัดปทุม ก็ฉายกำแพงวัดปทุม ก็เป็นการ และในในสิ่งที่คนเขา คาใจกันอยู่หรือมีคนพยายามจะปลุกระดมว่าทหารเป็นคนฆ่า ประชาชนที่วัดปทุมยิงจากรถไฟฟ้าก็ดีอะไรต่อมีอะไรก็ดีเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆ เขาก็กำลังจะเล่นงานทหาร ที่ยึดอำนาจบ้านเมืองขณะนี้แล้วก็ผูกไป และหลังวันที่สิบเก้า สามวัน เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองฮะ
มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อหกปีที่แล้วคสช.ยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาใช่ไหมครับ
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อคนละปีไปผมพออาจารย์พูดผมไปนึกปีปีนั้นเกิดอะไรขึ้นนึกไม่ออกอ่าอ่าอ๋ออ๋ออ๋อถ้าวันใช่ฮะ
คนละปีคนละปี เพราะฉะนั้นพฤษภามันมีความหมายไหมครับในช่วงตรงนี้
อืม
มันก็ไปพันกับเรื่องนี้ ใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้คำว่าตามหาความจริงเนี่ย อะไรคือความจริง เมืองไทยเนี่ยมันสนุกมากเลย คนไทยเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความจริงเท่าไหร่ถ้าพูดกันตรง
ครับ
ๆคนที่อ้างว่าจะตามหาความจริงก็แต่เฉพาะ คิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์ ในทางการเมืองจึงตามหาความจริงในเรื่องนั้น คิดว่าจะปลุกคนคิดว่าจะสร้างอารมณ์ความรู้สึก ให้คนเอ็นเอียงไปในทางตัวเองและไปจัดการกับอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
เช่น เหตุการณ์ที่เกิดวันที่สิบเก้าเผา
ครับ
เผาไปเลยพี่น้อง ที่ราชประสงค์ผมรับผิดชอบเอง ใครพูดวะเผาไปเลย นะ
ครับ
แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ในกรุงเทพ ให้ไปที่ศาลากลางกันมากๆใครพูดอะ
อืม
อะไรพวกนี้แหละครับ แต่ว่าเอาล่ะ พอ เหตุการณ์มีการแสวงหาความจริง โดยคณะกรรมการที่มีอาจารย์คณิต ณ นคร
ครับ
คณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติอาจารย์คณิต ณ นครเป็นประธาน มีดรกิตติพงศ์กิติยาลักษณ์มานิตสุขสมจิตสมชายหอมละออสรรพสิทธิ์กุมประพันธ์ วิสิตวิสิตสรอัดอะไรทั้งหมดอะสิบสองคน ก็ทำรายงานออกมา
ครับ
แต่ว่ารายงานพวกนี้ มันก็ ไม่ได้ ทำอะไรที่มันชัดเจนว่าจะเอายังไงกับมัน
อืม อืม
ผมบอกคุณเลยผมเองก็ลืมลืมไปหมดละ และ คณะกรรมการสิทธิ์ ก็ ทำการสืบสวนสอบสวนในเดือนในเดือนพฤษภา สิบเก้าพฤษภาว่าเหตุการณ์ทั้งหลายเป็นอย่างไร
ครับ
กรรมการสิทธิ์ในสมัยอาจารย์อมราเป็นประธาน หมอชูชัยสุภวงศ์เป็นเลขา และ ผลงานออกมาที่คุณหมอสุภชัยเคยเคยเขากล่าวหาหมอสุภชัยเอาเอามาออกบางส่วนจำได้ไหม
อืมอืม
เมื่อมันมีการสอบ ผมบอกคุณเลยว่ามันสอบก็ไม่สุดอีก ก็เรียก นายทหารระดับสูง มาให้การ นายทหารระดับสูงมาให้การเขาก็ถามว่า เวลาที่ เหตุเกิดเหตุการณ์เนี่ยทหารได้มีการบันทึกไว้หรือเปล่าเขาบอกมีการบันทึกเพราะว่าทหารจะต้องมีการบันทึกว่าวันไหนมีอะไรต่ออะไร พอบอกขอดูได้ไหม จริงๆแล้วมีสิทธิ์ในการเรียก แต่พอนายทหารผู้นั้นซึ่งปัจจุบันเป็นองคมนตรี ก็ตอบว่าเป็นความลับของราชการ กรรมการสิทธิ์ก็ไม่ ไม่ใช้อำนาจในการที่จะเรียกมาดูอีก
อืม
มันก็เลย มีอะไรที่พอไปเปิดช่องพับฝ่ายนี้ก็เอาแล้วเว้ยได้ทีเลยก็โจมตีไปเลยว่ากลับไปเลย บิดไปว่าเป็นเพราะทหารยิง พอภาพออกนี้ออกมามันก็เลยเกิดกระแส ตีกลับกลายเป็น ไอ้คนเผา ก็เลยพยายามไปสร้างเรื่องว่าคนเผาก็คือทหาร ไปสร้างเรื่องว่าเห็นไหมรถดับเพลิงจะเข้าไป
ทหารยิง
ยังเข้าไม่ได้ ทหารการแม่เอารถดับเพลิงเข้าไป
ฮะ อืม
เป็นเพราะว่าทหารเผา
ครับ
มันก็ไปบิดประกูดหมดเรียบร้อยผมไม่รู้ว่าใครบิดมาก่อนนะครับบิดกันมาเลย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ตามหาความจริง ถ้าผมอยากจะสู้ ผมอยากจะถามว่า ถ้าจะผมเห็นด้วยนะการตามหาความจริง เราต้องตามหาความจริงตั้งแต่ตากใบคือเสะ เราต้องตามหาความความจริงตั้งแต่ฆ่าตัดตอนยาเสพติดที่คนตายไป สามพัน กว่าคน
ครับ
กลุ่มที่จะตามหาความจริงควรจะต้องตามหาความจริงทั้งหมดนี้ด้วยไหม
อืมด้วยฮะ
มันเห็นเจตนาถ้าอย่างนี้ ผมเนี่ยชอบมากเลยตามหาความจริง คุณก็รู้ตากใบคือเซะผมเป็นสวผมลงไปหาความจริงผมออกมาเขียน จนกระทั่ง พวกที่เป็นทหารเก่าเขาก็ด่าผม แต่ว่าอะไรคือความจริง ผมเนี่ยอยากจะให้ได้ความจริง ไม่ใช่เพื่อมาแก้แค้นกัน แต่เมื่อได้ความจริงแล้วเราจะได้รู้ว่าอะไรคือความผิดพลาด และเอาคนที่ทำผิดมันอาจจะพลาดไปแล้วมันอาจจะมีแรงบันดาลใจในทางการเมืองไม่ได้โกรธแค้นแต่มันทำให้คนตาย จะลงโทษก็ลงโทษหรือถ้าจะอภัยโทษก็อภัยโทษ เรื่องมันจะได้จบและเรามีแฟกต์ที่ชัด ผมถามคุณศักดิ์ชัย สิบสี่ตุลา หกตุลา ปัจจุบันนี้และพฤษภาธมิฬปีสามห้า
ครับ
เราได้ความจริงหรือยังครับ
ยังไม่ได้ครบถ้วนนะอาจารย์เพราะว่าจริงๆก็จะรู้แค่บางส่วนของแต่ละฝ่ายแถมมันไม่มี ข้อมูลกลางมาอย่าง สิบสี่ ตุลาเองกระทั่งรายการมองต่างมุมซึ่งซึ่งจริงๆก็มีคลิปผ่าน channel ของเราผ่านช่องของเราเนี่ยมีความจริงของสองด้านทั้งผู้นำนักศึกษาคืออาจารย์เสกสรรกับอีกฝั่งหนึ่งคือพันเอกณรงค์แต่เวลาเรา
อืม อืม
เราฟังข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังเหมือนยังขาดตัวที่สามตัวละครที่สามที่ต่างฝ่ายต่างพูดถึงซึ่งเสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยฮะเราก็ยังงงอยู่ว่าตกลงข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะอาจารย์
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ วันนั้นเนี่ยพันเอกณรงค์กับคุณอาคมก็บอกว่ามันมีมือที่สามที่อยู่ในกองทัพ
ครับ ครับ
ฟังว่าก็เป็นนายทหารระดับสูง ที่เซตเรื่องขึ้นมา อันนี้พูดถึงกรณีสิบสี่ตุลา
ครับ
แล้วก็พันเอกณรงค์ก็เลยกลายเป็นผู้ร้าย นี่ฟังจากพันเอกณรงค์
ครับ
ส่วนคุณชำนิ กับอาจารย์เสกสรร ก็บอกว่า ผมเนี่ยเกลียดคุณน่าดูเลยก็มันมันก็มันก็ยังไม่ได้หาความจริงกันสักทีหนึ่งว่าคืออะไร
ฮะ
แต่ตัวละครทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลาก็ดีหกตุลาก็ดี ตัวละครตากใบคือเซ ตัวละคร พฤษภาธมิฬปีสามห้ามีใครขึ้นศาลบ้างไหมครับ
อืมไม่มีฮะอาจารย์
ไม่มี
ครับ
นี่คือสังคมไทย เรามักจะบอกว่าผ่านๆกันไปก็แล้วกัน เลิกเลิกกันไปอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บ และ เราก็บอกว่าเราจะลืม แต่มันก็จะมีคนหยิบขึ้นมา และทีนี้ไอ้ความจริงก็จะถูกแสวงหาและบิดเบือนไปในส่วนที่ตัวเองจะได้ได้
อืม
ได้เปรียบในการหาความจริงในเรื่องนั้นๆ
ครับ
ผมอยากจะให้คณะก้าวหน้า
ครับ
หาความจริง เห็นด้วย แต่หาให้มันครบ คุณไปหาตากใบกือเซะฆ่าตัดตอนยาเสพติดคนคนตายไป สามพัน กว่าคน คุณถ้าคุณอยากจะลงไปถึงพฤษภาธมิฬลงไปถึงหกตุลาสิบสี่ตุลาได้ ผมก็ยิ่งยิ่งชอบถ้าไม่ได้เอาแค่สมัยทักษิณ
อืม
หาความจริง ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าผมหาความจริงในเรื่องนี้มาตลอดเวลา ก็ได้กระท่อนกระแท่นมากเพราะว่าผมจะไปคนเดียวจะไปหาอะไรกันนักหนาล่ะ ก็พยายามหาคลิปหาข้อเท็จจริงมาวิเคราะห์มาก็ทำได้แค่นี้
อืม
แต่ถ้าคุณจะเป็นพรรคการเมืองคุณจะต้องรับผิดชอบบ้านเมือง คุณหาความจริง ผมคิดว่า องค์กรที่จะหาความจริงในเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่สามองค์กร
ครับ
ฝ่ายบริหาร นิติบัญญัติและตุลาการ อำนาจมันมีอยู่สามส่วน ตุลาการแบบไทยเนี่ยเขาลงมาหาความจริงไม่ได้ เพราะตุลาการแบบไทยใช้ระบบกล่าวหา
ไม่ใช่เป่าวุ้นจิ้น
ไม่ใช่แบบเป่าวุ้นจิ้น
<laughs> ฮะ
ที่หวัง อะไรวะ
ส่งจันเจ้าลงไปฮะจันเจ้าไปหาข้อข้อมูล
ส่งส่งจันเจ้า
หวังเฉามาฮั่น
หวังเฉาหมาหั่นไปจัดการไปไปหาข้อมูล
ครับ ครับ
ตกลงระบบของเรา เรื่องตุลาการอาจจะต้องหยุดไว้ก่อน ก็เหลือฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ ที่มีอำนาจเต็ม ฝ่ายบริหารทำแล้ว และเราก็ไม่ค่อยจะเชื่อกัน ก็เมื่อกี้ผมก็บอกคุณว่าฝ่ายบริหารตั้งอาจารย์คณิต กับคณะเป็นคณะกรรมการอิสระ
อิสระครับ
ชื่อยาวๆอย่างที่ผมอ่านให้คุณฟังเมื่อสักครู่นี้
ฮะ ครับ
และขณะเดียวกันกรรมการสิทธิ์เป็นองค์กรอิสระก็ทำ คุณจะเชื่อหรือเปล่าล่ะถ้าไม่เชื่อ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารที่ตั้งอาจารย์คณิตกับคณะ คุณก็เอาเข้ากรรมาธิการ จะเอากรรมาธิการเก่าที่มีอยู่แล้ว เช่นกรรมาธิการยุติธรรม
ครับ
ที่แต่เดิมอาจารย์ปิยบุตรก็เป็นประธาน หรือจะไปคณะกรรมาธิการคุณเสรีเตมียเวท ที่เป็นตรวจสอบเรื่องการกระทำทุจริตโดยไม่ชอบมันก็พอเข้าได้
ทุจริต
หรือจะไปกรรมาธิการอื่น หรือจะตั้งวิสามัญขึ้นมาก็ทำ ผมว่าอันนั้นก็จะเป็นการหาความจริงแล้วก็เปิดเผยนะ
อืม
อย่าทำเหมือนกับฝ่ายบริหารที่ตั้งเรื่อง ตากใบ
ครับ
คุณรู้ไหมว่ากรณีตากใบ ขอเอกสารหลักฐานจากผมไปคณะกรรมการอิสระ เสร็จแล้วเรียบร้อย เรื่องก็ไม่เดินหน้าไปหาคดีอาญาของคนที่ทำผิดทำให้คนตายไปแปดสิบกว่าคน จำกรณีตากใบที่ขนคน อย่างกับขนหมู
ครับทับ
นอนทับกันสี่ห้าชั้น
อืม ครับ
และในที่สุดตายไปรวมทั้งสิ้นแปดสิบกว่าคน คุณรู้ไหมว่า คดีไม่ได้ไปไหนเลย ผมพยายามตามอยู่ก็มีการโยกย้าย ผู้ รับผิดชอบในเหล่าทัพ ในการที่ขนคน ขนย้ายตรงนั้นแล้วก็มีการปลดย้าย ก็ยัง เงียบๆ คือแบบไทยๆหนึ่งหาข้อเท็จจริงก็ไม่สุด หาเสร็จ ไม่เปิดเผยชัดเจน
อืม
หาเสร็จไม่มีการดำเนินคดีต่อผมถามคุณตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกตุลาพฤษภาธมิฬตากใบคือเซะฆ่าตัดตอนยาเสพติดไล่มาจนถึงคดีที่เขาบอกว่า
ครับ
ตามหาความจริงความจริงเนี่ย มีใครทำอะไรที่มันที่มันเห็นชัดเจนไหม
มันเหมือนความจริงสาบสูญไปฮะอาจารย์มันเราไม่รู้ว่าจะไปหาจากใครด้วย
เพราะฉะนั้น ผมเห็นด้วยในหลักการที่จะหาความจริง
ครับ
แล้วไม่ต้องมาฉาย
อืม
เสียเวลาฉาย
อืม
ทำให้เดือดร้อนรำคาญอย่างที่พูด
ครับ
นะ คุณเข้าสภาและหาความจริงเลย
อืม
ผมจะบอกคุณให้ว่าคุณจะหาความจริงคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ คณะของอาจารย์คณิตได้มีข้อสรุปไว้อยู่นิดหนึ่งตรงนี้ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณก็ไปหาเอาต่อนะครับ มีข้อสังเกต คอปประมวลข้อมูลต่างๆที่ได้รับมาก่อนจะมาเป็นห้าข้อสังเกตต่อการเผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์รวมถึงสถานที่ต่างๆนี่พูดถึงสิบเก้าพฤษภาเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
หนึ่ง ต่อข้อสังเกตที่ว่าเจ้าหน้าที่ทหารเผาหรือไม่นั้น ไม่ปรากฏพยานหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่ทหารเป็นผู้กระทำหรือเกี่ยวข้อง โดยพบว่ามีการพยายามวางเพลิงแต่ และไฟเริ่มไหม้อาคารเซ็นทรัลเวิลด์ช่วงเวลาหลัง สิบสี่นาฬิกา
อืม
ไม่นานหลังแกนนำนปชประกาศยุติการชุมนุม
ครับ
ซึ่งยังมีผู้ชุมนุมอยู่ในบริเวณแยกราชประสงค์ ในเวลาดังกล่าว โดยไม่มีการห้ามปรามหรือขัดขวางจากกลุ่มผู้ชุมนุมแต่อย่างใดนี่เริ่มมีไฟตั้งแต่ตอนนั้น โดยเกิดขึ้นก่อนที่เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยแรกจะสามารถเคลื่อนจากแยกเพลินจิตเข้าไปยังแยกราชประสงค์ได้ในเวลา สิบห้านาฬิกา แต่ได้รับคำสั่งให้ถอนกำลังกลับทันทีเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัยซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณดังกล่าวได้ในเวลาหลัง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สอง ต่อข้อสังเกตที่ว่าการเผาสถานที่ต่างๆเป็นการวางแผนโดยนปช.หรือไม่ พบว่าผู้เกี่ยวข้องบางส่วนมีการเตรียมอุปกรณ์วางเพลิง
อืม
และมีการวางเพลิงอย่างมีการจัดตั้ง
ครับ
เช่นการเผาศาลากลางขอนแก่นมีกลุ่มบุคคลคลุมหน้าเข้าไปเผาศาลากลาง แต่ไม่พบหลักฐาน ว่ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับแกนนำนปช.การวางเพลิงบริเวณปากซอยงามดูพลีน่าจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการของคนชุดดำ การวางเพลิงศาลากลางและสถานที่ในต่างจังหวัดเช่นอุบลราชธานีขอนแก่นอุดรมุกดาหารและเชียงใหม่น่าจะเกิดจากการยุยงโดยสถานีวิทยุชุมชนบางแห่ง ข้อสาม ต่อข้อสังเกตที่ว่าการเผาสถานที่ต่างๆเกิดจากภาวะจลาจลอันเป็นผลจากการปลุกเร้าในการประกาศ ในการปราศัยระหว่างการชุมนุมอันยาวนานและความไม่พอใจที่แกน นำยุติการชุมนุมหรือไม่ พบว่า สภาพการปลุกเร้าดังกล่าวเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ผู้ชุมนุมบางส่วนพร้อมที่จะก่อความรุนแรง ด้วยการเข้าไปเผาหรือร่วมเผาอาคารสถานที่ต่างๆดังนั้นเมื่อมีผู้ชุมนุมหรือบางบางคนพยายามวางเพลิงจะโดยเตรียมการมาหรือไม่ก็ตาม จึงมีผู้ชุมนุม คนอื่นเข้าร่วมปฏิบัติการด้วย เชื่อว่าสภาพดังกล่าวเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานการณ์วางเพลิงลุกลามและรุนแรงยิ่งขึ้น
อืม
อย่างไรก็ตามพบว่าในจุดเกิดเหตุบางแห่งมีผู้ชุมนุมหรือชาวชุมนุมบางส่วน เช่นบริเวณบ่อนไก่ได้พยายามห้ามปรามและช่วยกันดับเพลิง แต่ถูกขัดขวางโดยผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่ง และบางกรณีมีการขัดขวางโดยคนชุดดำที่ยิงปืนเข้าใส่ชาวชุมชาวชุมชนที่พยายามจะดับเพลิง เช่นกรณีเพลิงไหม้ที่ปากซอยงามดูพลีตรงข้ามชุมชนบ่อนไก่เป็นต้น ข้อสี่ พบศพผู้เสียชีวิตในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์หนึ่งรายเสียชีวิตจากการสำลักควันหนึ่งรายที่จังหวัดขอนแก่น
อืม
เสียชีวิตจากการถูกยิงขณะพยายามบุกเข้าไปในบ้านของอดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายหนึ่งซึ่งน่าจะถูกหน่วยความรักษาความปลอดภัยยิง และสองรายที่จังหวัดอุดรธานีเสียชีวิตจากการถูกยิงบริเวณศาลากลางซึ่งกำลังเกิดเพลิงไหม้โดยมีทิศทางการยิงมาจากบริเวณที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่ ห้า พบว่ามีผู้ถือโอกาสเข้าไปฉกฉวยทรัพย์สินในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์และอาคารร้านค้าอื่นๆเช่นร้านสะดวกซื้อและห้างเซ็นเตอร์วันเป็นต้นซึ่งเป็นเรื่องที่มักเกิดขึ้นเมื่อเกิดภาวะจลาจล คุณยังจำได้ไหมว่ารถของใครวะที่ท้ายรถไปเอาของคนอื่นเข้ามา
ครับ ขวัญชัย
เป็นพวกไหน
ไพพนา ภรรยาคุณขวัญชัยครับผม
ยังจำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการหาความจริงเนี่ย ถ้าคุณไม่เชื่อ อาจารย์คณิตจากคณะ ก็ทำ แล้วก็ทำให้มันชัด ผมก็ขออนุญาตเป็นคนแบบซื่อๆ เมื่ออยากจะหาความจริงผมก็เอาด้วยนะหาความจริง แต่ว่าผมก็อ่านไต่ว่าหาความจริงแต่เฉพาะบางเรื่อง
อืม
ที่คิดว่าจะได้ประโยชน์จึงหาความจริง
ครับ
ถ้าจะให้ดี แค่ถอยหลังไปสมัยทักษิณเป็นนายกหาความจริง ฆ่าตัดตอนยาเสพติด ตากใบคือเซ เอาแค่นั้นนะผมก็แฮปปี้แล้ว นะครับไม่ต้องไปถึงสิบสี่ตุลาหกตุลาก็ได้เอาผมก็ยอมลืมลืมไปบ้างก็ได้เอาไม่ว่าอะไร
เพราะฉะนั้นกระบวนการหาความจริงนี่สำคัญมากนะฮะถ้าต้องการหาความจริงจริงๆไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไร จะเอาความจริงมามาเล่นงานคนบางคนคือตั้งใจหาเพื่อหาเรื่องไม่ใช่ต้องการหาความจริงจริงๆนะครับ
ผมก็ไม่อยากกล่าวหาเขาว่าเขาจะหาเรื่องหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันดูวันเวลาดูอะไรต่ออะไรก็พอจะ
อืม
คาดเดา ใช้วิธีว่าคาดเดา
ครับ
วิเคราะห์ นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะหาความจริงโดยสรุป หาให้มันได้ความจริง
อืม
และรัฐเมื่อได้ความจริงแล้วเอาผิดคนที่กระทำผิดกฎหมาย อย่าไปเหวี่ยงแหเอาคนผิดหมด กลายเป็นตั้งข้อหาเอาใครๆก็ผิดหมดไอ้อย่างนั้นก็เหวี่ยงแห และเมื่อมีคนทำผิดกฎหมาย ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ
และเมื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว อยากจะปรองดองอยากจะสมานฉันท์ จะขอพระราชทานอภัยโทษตามกฎหมายซึ่งทำได้อยู่แล้วไม่ต้องนิรโทษ
อืม
จบ เราก็ลืมเรื่องพวกนั้นซะเราได้ความจริงแล้ว พระราชทานอภัยโทษแล้ว เราร่วมกันสู้กับโควิดใหม่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นว่ารัฐบาลก็ออกมาได้แต่พูดว่า ไม่อยากให้เคลื่อนไหวในยามที่ยังโควิดยังระบาดมันก็เพียงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้อีกอ่ะ
อืม
ผมเป็นคุณประยุทธ์เนี่ยผมจะสนับสนุนให้หาความจริงเลย เอากันจริงๆเลย
เปิดกันให้เห็นเลยว่าว่ามีเหตุการณ์มีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้น
ใช่ไหมครับ เออ
อืม
เนี่ยขนาดผมยังอุตส่าห์ไปค้นว่าอาจารย์คณิตจากคณะเนี่ยเขาเขาสรุปว่าไงตอนท้ายๆ
ครับ
เรื่องเผาเมื่อคุณบอกอยากหาความจริงเรื่องใครเผา อาจารย์คณิตเขาว่าอย่างเงี้ยคุณเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ
ครับ